มาแล้วเที่ยวลอนดอน EP 2 เพียงแต่วันนี้ไม่ได้พาไปลอนดอนนะคะ เราจะพาไปเมืองที่ชื่อว่า Ipswich ส่วนเมืองเล็กๆที่เป็นเมืองท่าเรียกว่าเมือง Felixstowe ขับรถเกือบ 2 ชั่วโมงครึ่งไปถึง Felixstowe บรรยากาศดีมาก อุณหภูมิในแต่ละวันนะคะ ไม่ต่ำกว่า 17 องศา แถมเมืองยิ่งอยู่ติดทะเลลมพัดแรงมาก
เดินทางไปถึงตอนเย็นนะคะ หัวหน้าก็พาเดินเล่นไปชมเมืองกับลูกๆ แล้วก็เจ้าหมาตัวน้อยที่ชื่อมอนตี้
เดินยังไม่ถึง 100 ก้าวเราก็เจอกับชายหาดแล้วทุกคน บรรยากาศดีมากครั้งแรกที่เห็นคือ โอ้โห ฉันอยากอยู่แบบนี้ ไม่รู้ว่าต้องมีเงินเท่าไหร่นะคะ ถึงจะสามารถซื้อบ้านใกล้กับชายหาดได้ขนาดนี้ ลองจินตนาการภาพทุกเย็นพาหมามาเดินเล่นริมชายหาดแล้วก็ลมพัดเย็นๆ บรรยากาศดีสุดๆ เราสี่คนนะคะก็พากันเดินเล่นไปจนถึงสุดปลายทางจนกว่าที่เราจะเดินไม่ได้แล้ว อย่างที่บอกนะคะ Felixstowe เป็นเมืองท่าเขาทำการขนส่งโลจิสติกเนี่ยโดยเรือจากเมืองนี้นะคะ ไปยังสถานที่ต่างๆ หรือประเทศต่างๆ นี่คือจุดเริ่มต้น แต่คนไทยอย่างเราอากาศหนาวขนาดนี้ใครจะไปเล่นน้ำเนี่ยเราเดินจากตรงนี้ไปจนถึงนู่นเลยเห็นไหม ตรงที่เหมือนกับลอนดอนอายค่ะ คุยกับลูกสาวคนโตของหัวหน้าว่า คงจะดีนะ ถ้าเรามีโอกาสได้มาอยู่ในเมืองนี้ เขาบอกว่าเมืองเนี้ยไม่ดีเท่าเมืองไทยหรอกเมืองไทยอ่ะน่าอยู่จะตายทำไมถึงอยากมาอยู่เมืองนี้ทุกคนดูบรรยากาศสิ ใครจะไม่อยากมาอยู่บ้างล่ะอ่ะมาถึง part ทำงานกันบ้าง เราทำงานหน้าคอมทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าก็มีเพลงที่บ้านเนี้ยเขาชอบเปิดไวนิลกัน สะสมกันเยอะมากลูกสาวก็เอา Harry Styles มาเปิดให้เราฟัง เออเราหมายถึงลูกสาวหัวหน้า แต่หัวหน้าก็จะพยายามปลีกเวลานะคะ พาเราไปชมเมืองบ้างอย่างวันนี้ที่เราได้มาเดินห้างนะคะ ได้มาเจอกับเจ้า Jellycat ที่กำลังเป็นกระแสในลอนดอนตอนนี้ น่ารักมากไม่รู้ว่าในไทยเป็นกระแสหรือเปล่า และช่วงเย็นนะคะ ก็ช่วยกันทำอาหารวันนี้เป็นเมนูนี้อร่อยมากอยากบอกว่าเป็นมื้อที่เราชอบที่สุดเมนูหนึ่งเลย
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียกเพสโต้ใช่ไหม
มีวันที่ได้แวะเข้าเมืองเข้าไปชมสนามฟุตบอลของ Ipswich ด้วยนะคะ ลูกชายหัวหน้าเขาชอบฟุตบอลมากอ่ะแล้วก็เดินทางมาถึงวันงานนะคะ เราก็มาจัดอีเวนต์กันที่สถานที่นี้ หลายคนถามเออลิน you ทำตำแหน่งอะไร ตอบไม่ได้ค่ะตำแหน่งคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> ตั้งแต่จัดสถานที่ยันเป็นช่างภาพ คนทำคลิปตัดต่อวิดีโอโพสต์ลง ทุกอย่างเลยนะคะอ่ะพอถึงเวลางานนะคะ ทุกคนก็เดินทางมาที่สถานที่นี้เพื่อที่จะมา have dinner ด้วยกันนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยทำงานอยู่ในสายงานโลจิสติกเนาะแต่ว่าเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ พวกเราก็set up สถานที่เป็นดินเนอร์เพื่อที่จะให้ทุกคนได้พูดคุยแลกเปลี่ยน business กันนะคะ อย่างไม่เป็นทางการนั่นเอง สิ่งสำคัญของการจัดอีเวนต์นะคะ ก็เพื่อให้ทุกคนได้ทำความคุ้นเคยกันได้เจอกันตัวเป็นๆนะคะ จากการที่เราส่งอีเมลหากันเราไม่เคยเห็นหน้า เราได้มาเจอหน้ากันครั้งแรก และสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กันต่อการทำธุรกิจนะคะ มีทั้งกิจกรรมหลังดินเนอร์แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังกันด้วยนะ วันถัดมาหลังจบงานนะคะ หัวหน้าก็ได้โอกาสได้พาเข้ามาชมเมือง Ipswich ที่เป็นตัวเมืองจริงๆนะคะ ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง ต้นเดือนกันยายนถือว่าเป็นซัมเมอร์เขาอยู่นะคะ ทุกคนก็เลยแต่งตัวกันชิลมาก แล้วก็ขับรถพามาจนถึงท่านะคะ ที่ทำการขนส่งโลจิสติกได้เห็นกับตาสักที มาถึงเมืองท่าขนาดนี้แล้วปลาก็ต้องสดเราจะพลาดเมนูนี้ได้ยังไง เมนู Fish and Chips นะคะ กินกันไปเลยริมหาด บรรยากาศดีสุดๆ เดินทางออกจาก Ipswich พรุ่งนี้แล้วจะกลับมาอัปเดตลอนดอนนะจ๊ะ บ๊ายบาย